พี่น้อง <coughs> ก็ฮอดบ้านแพงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ เดินทางต่อเลย ครับจากบ้านแพงไปพุ่นละบึงโขงหลงบึงกาฬ เข้าบึงกาฬ นะครับไปบึงกาฬเลย บ่แวะบึงโขงหลง บ้านนี้ถนนก็สิบ่ได้อลังการคือเก่าเด้พี่น้องบ้านเส้นนี้
แคบลงปะ
แล่นสวนกัน ถนนที่ใส่แล่นสวนกัน มันหน้ายาง
เอาควายกินนั่นเหยื่ออยู่ในโอ้ยกินหญ้าอยู่ใน
น้ำมากินนะน้ำมันไป
กินหญ้าอยู่ในหลุมท่านเดอันนั้น
ได้กินก๋วยเตี๋ยวกันบ่ว่าบ่ทันได้กินน้ำกันบ่
แม่นบ่แต่ถ้าได้กินน้ำบัดนี้ล่ะกินชาเขียวจริงๆ
ชาเขียวเบิด2โปหนึ่ง
ชาเขียวกับอันช็อกโกแลตเนาะก็บ่ได้กินน้ำแล้วถ้ากินชาเขียวกับช็อกโกแลต
ใครเนี่ย เดินทางต่อละพี่น้องเอ้ย ยังไง
ก็เดินตอนถ้าได้ฮอดเนาะ
ชีวิตคือการเดินทางการเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ คนเฮาไปหูไปเห็นไปพ้อ เนาะ มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ เป็นกำไรชีวิตไป นะครับ
การเรียนรู้
ถ้าอยู่แต่บ้านบ่เดินทางไปไส มันก็บ่ฮู้บ่เห็นอีหยัง นะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องเดินทาง คนเฮา โดยเฉพาะสวทั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ ให้เดินทาง
เอา
อย่าสาท่าให้ลูกให้หลานพาไป เนาะพอเดินทางได้พอไปไสมาไสได้ ช่วงไปไสมาไสได้สะดวกอยู่นี่ก็ให้ไปซะ พากันเดินทางซะ จักหน่อยนี่ไปไสมาไสเองบ่ได้ถ้าให้เขาพาไปนี่มันยากมันลำบากแท้ๆเด้
แม่น
ครับก็ ฝากสวทั้งหลาย วันหยุดช่วงวันหยุดช่วงว่างๆอยากไปไหว้พระวัดนั่นวัดนี่เขาก็ไปพี่น้อง อยากไปเบิ่งภูเขา ลูกนั่นลูกนี่ มัน
ชุดนอนก็ต่างกันเด้
วิวดีบรรยากาศดีเขาก็ไปเดินทางไป
ชุดเดียวสองไปเลย
เนาะ บ่ต้องท่าบ่ต้องคอย ว่าโอ้ยพากูไปแน่ นะครับบ่ต้อง ไปเองช่วงที่เราไปได้ไปเลย
เขาบ่พาไปดอกเขาก็สิพาลูกพาเมียเขาไป
นั่นละปัญหามันเข้ามา
<laughs> เขาก็มีต่างมีคนต่างเขามีครอบครัวต้องรับผิดชอบไปอีก
นะครับ ช่วงไปได้มันก็ต้องไปกัน คนเฮา
มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเขาไปอีกล่ะแต่งพ่อกับแต่งแม่ไปนำบ่ได้
บอกว่าชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิต ครับอย่าลืมออกกำลังกายนะครับ <coughs> สำหรับสวทั้งหลาย อยากขับรถมีความทนทานมีขับรถได้มือหนึ่ง400 500 600 700กิโลเนี่ย800กิโลเนี่ยบ่พัก บ่เซายาวต่อเนื่อง ออกกำลังกายครับ สิบอกเคล็ดลับ ย่างออกกำลังกายบ่ต้องไปแล่น คือแล่นมั่งก็ได้ แล่นส่วนมากมันสิลงขามันสิแพ้ นะครับแพ้ขา
กินไปเลย
แพ้กระดูกแพ้ข้อต่อเอานี่ก็ตลาดนัดตัวนี้เฮา บ่ลงดอกเนาะ
เศร้า ทำแล้ว
โอ้ยเนาะคันมาแต่เว้นก็สิลงอยู่ล่ะย่างไป
ลงยามใดก็เสียเงินยามนั้นแหล้ว เขาเจ้าบ่ได้เก็บค่าตลาดนัดดอก สลอเอาไปเขาเจ้าเอง
ได้พั กกำหนึ่งก็เอาว่าแต่ลง
สลอไปให้เขาเจ้า
อ้าวบาดนี้อ้าว
กันนะ
อันนั้นไปทางไหนบาดนี้
ถอยก็ต้องถอย
ตายบึงกาฬไปเส้นใดเนาะบาดพี่น้องเอ้ย ฮะ
ถ้าหงอกมัน
บึงกาฬตรงไปเด้เนาะ
หัวข้อยังไง เราหลวง
บึงกาฬตรงไป บึงโขงหลงไปทางซ้ายบึงกาฬตรงไป
เทิง GPS ตัวนี้
เดี๋ยวเบิ่งป้ายข้างหน้าก็ได้นะ เลยไฟแดงไปนะ
เทิง GPS
บ่เพิ่งดอกบ่เพิ่ง
ทาง
เคยไปอยู่เทื่อนึงอยู่ เส้นนี่ บ่น่ามีปัญหา ค่ำมาก็สิเริ่มหลงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิบ่เท่าใดดอก หลงแถวนี่เพราะว่ามันเคยมาแล้วรอบนึงแล้วไปหลงอยู่เขมราฐติ GPS ถนนกว้างต่อกว้าง4เลน แล่นอาลาดป้ายก็บอกอยู่แต่บ่ไป GPS บอกให้เลี้ยวเข้าซอยหน่อยๆไปนำ GPS แล่นเข้าป่าไปอยู่กลางโคก มื้อนั้นก็เสียเวลาอยู่เป็นชั่วโมง ซัวไปย่างถนนคนเดินนี่หยัง จนว่าเขา สิเลิก ทางหลวง212นี่แม่น บึงกาฬหนองคายบึงกาฬ74หนองคาย209โอเค บุงค้า33บ่ได้มาโดนแล้วเส้นเนี่ย ปีกว่าๆสิ2 ปีแล้วมั้ง บ่รู้ทางดีบ่ดีนะ ใครอยู่รถบ่หลายเนาะ คำมาว่าใครมีรถแล่นได้ เต็มที่เลย ถึงย่านเขาจับความเร็ว โอเคอยู่พี่น้องเส้นทางเส้นเนี่ย เส้นสี่แยก บึงโขงหลง เลี้ยวซ้ายบึงโขงหลงเนี่ย ตรงมาบึงกาฬเนี่ย ตาบแน่ก็ถือว่าดีอยู่ ตาบเป็นหนึ่งช่วง เดี๋ยวฮอดบึงกาฬก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิ พาเบิ่งอีก ไฟแสงสีแถวบึงกาฬเป็นยังไงบ่ได้มาโดนแล้วเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ